สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Phawinee SaeChan รหัสนักศึกษา หกเจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เก้าห้าหก ค่ะ บทเพลงที่เลือกมาในวันนี้นะคะ มีชื่อว่าพราวค่ะ เป็นซิงเกิลของวง Fellow Fellow นั่นเองค่ะ ซึ่งใครหลายๆคนก็รู้จักวงนี้ดีอยู่แล้วนะคะ วงนี้ไม่ได้ดังแค่เพลงพราวค่ะ ก็มีก่อนหน้านี้ก็มีเพลงดาวหางฮัลเลนั่นเองค่ะ เพลงที่เลือกมาในวันนี้ก็คือพราว เป็นบทเพลงประเภทเพลงรักค่ะ ก็คือ Fellow Fellow เนี่ยได้เขียนถึงความรู้สึก ที่อยากจะมอบให้กับทุกคนอะผ่านบทเพลง เป็นความรู้สึกที่พบกับความรักที่สวยงามอันลึกซึ้งค่ะ ความรู้สึกนี้เราสามารถบอกได้กับทุกคนไม่ว่าจะเป็นครอบครัว คนรัก เพื่อน แล้วก็เป็นความรู้สึกความรักที่บอกโดยที่แบบไม่มีขีดจำกัดค่ะ บอกแบบไหนก็ได้ จนทำให้เราเนี่ยเกิดถึงความตั้งใจที่อยากจะทำให้คนที่รักเราเนี่ยรู้สึกภาคภูมิใจค่ะ จุดเด่นของเพลงนี้นะคะ ก็คือตามชื่อเพลงเลยค่ะ Proud ที่แปลว่าความภูมิใจค่ะ ก็คือความภูมิใจเนี้ยในตัวหนูอะหนูคิดว่าในเพลงเนี้ยบอกถึงความแบบให้เรามีความตั้งใจ เป็นกำลังใจให้ตัวเราด้วยว่าเราอะควรทำสิ่งเนี้ยออกมาให้ดี เพราะคนที่รักเราอะก็รอชื่นชมและรอความภาคภูมิใจจากตัวเราเหมือนกันค่ะ ความรู้สึกและความประทับใจที่มีต่อเพลงนี้นะคะ ก็คือทุกครั้งที่ได้เปิดฟังก็คือจะรู้สึกเหมือนถูกโอบกอดด้วยความรักนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีความอบอุ่นแฝงมากับเนื้อเพลงด้วยค่ะ แล้วก็เชื่อว่าถ้าใครหลายๆคนนะคะ ได้ฟังเพลงพราวแบบหนู ก็อาจจะมีความรู้สึกเดียวกันก็คือการถูกโอบกอดด้วยความรักและความอบอุ่นนั่นเองค่ะ ค่ะ บ๊ายบาย